กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เสนอ พี่หมอหญิงขอแชร์ ตอน มะเร็งตับและท่อน้ำดี
สวัสดีครับทุกคน ผมคือมะเร็งเซลล์ตับ เป็นมะเร็งที่เกิดจากเซลล์บริเวณตับมีลักษณะหรือการทำงานผิดปกติ และพัฒนาเป็นมะเร็ง
สวัสดีครับ ผมคือมะเร็งท่อน้ำดี เป็นมะเร็งที่เกิดจากเซลล์เยื่อบุผิวภายในท่อน้ำดีมีการเปลี่ยนแปลง หรือเจริญเติบโตผิดปกติจนเป็นเนื้อร้าย
พวกเราสร้างผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ สองหมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม คนต่อปี
และเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตของคนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คนต่อปี
และตอนนี้ <laughs> พวกเราพร้อมแล้วสำหรับ mission ในวันนี้ มะเร็งท่อน้ำดี นายไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ
นี่นาย
เนี่ยฉันบอกว่าไม่ต้องพูด เราอยู่ด้วยกันมานาน ฉันเดาออกหมดแหละว่านายอะเล็งคนไหนไว้
อย่าว่าแต่นายเลย ฉันเองก็รู้ว่านายเล็งคนไหนไว้
งั้นเอางี้ เรามาพิสูจน์มิตรภาพระหว่างเราด้วยกัน ชี้พร้อมๆกันดีกว่า ว่าคนไหนที่จะเป็นรายต่อไปของพวกเรา
ได้ ฉันรับคำท้า
งั้น
งั้นถ้าเจอเป้าหมายแล้วมาชี้พร้อมกันนะ
ถ้าเจอเป้าหมายแล้วมาชี้พร้อมกันนะ
คนนี้สุขภาพแข็งแรงไป
นี่ก็ดูแลสุขภาพดีจังเลย หน้าตาสดใสแบบนี้ ไม่เอา คน
คน
คนนี้
โห
โห พี่หมอรู้ได้ไงเนี่ย
พี่หมอรู้ได้ไงเนี่ย
ก็ทำไมจะไม่รู้ คนไหนที่มีภาวะเสี่ยงจำพวกอาการตับแข็ง การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี การได้รับสารพิษจากเชื้อรา ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ หรือมีภาวะท่อน้ำดีอักเสบเรื้อรัง และการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับจากการกินปลาน้ำจืดดิบ ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งตับและท่อน้ำดีทั้งนั้นแหละ และถึงแม้ผู้ป่วยแต่ละรายจะมีอาการของโรคที่แตกต่างกัน แต่อาการส่วนใหญ่ที่พบก็จะมีแน่นท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อเป็นประจำ ปวดหรือเสียดชายโครงขวา อาจคลำพบก้อนในช่องท้อง ตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องโต และมีอาการบวมบริเวณขาทั้งสองข้าง โดยแนวทางการป้องกันเจ้ามะเร็งตับและท่อน้ำดี ก็คือการให้วัคซีนไวรัสตับอักเสบชนิด บี ในเด็กแรกเกิด การให้ความรู้การป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด ซี ลดการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ให้ความรู้การหลีกเลี่ยงอาหารปนเปื้อน สารก่อมะเร็ง และความรู้ด้านปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งตับ จากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการให้ความรู้เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพยาธิใบไม้ในตับด้วย
จังหวะนี้แหละเพื่อน พี่หมอกำลังพูดเพลินๆพุ่งใส่เป้าหมายโลด
โอเค ลุย
เสร็จแน่พี่ชายเช้า
เสร็จแน่พี่ชาย จะอ้าวหายไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้ว
พี่พยาบาลพาเขาไปตรวจรักษาแล้วจ้า อย่าลืมนะคะทุกคน ตรวจเช็คสุขภาพตนเองเป็นประจำ เพราะมะเร็งรู้เร็วรักษาทัน ป้องกันได้